ตรงนี้ก็ดอกไม้สวยๆพี่น้อง ดอกทองอุไรครับผม สวยงามเลย รัจฉานฟีล์มเต็มใจเสนอ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาเดินเที่ยวดูบรรยากาศดอกไม้ดอกอะไรแถวริมทางกันบ้างพี่น้องริมทางหลวงอะ ตรงอื่นก็ถ่ายกันหมดแล้วพี่น้อง เหลือริมทางนี่มีใครถ่ายผมมาถ่ายเองพี่น้อง <laughs> ถ้ามีลูกแล้วนกประหลอดชอบกินพี่น้อง ต้นไม้หลายเนี่ย ขนก็ชอบกินนะครับ ลูกอ่อนๆจะเขียวแต่ถ้าหากว่าแก่แล้วจะดำ กินหวานดีพี่น้องผมไม่แย่งนกกินบ่อย แต่นานจะเห็นสักทีไม่ค่อยเห็นง่ายๆพี่น้องไม่ค่อยมีด้วยครับ จะมีอยู่แถวริมทางนี่ นี่เป็นเขาพี่น้องนะ เขาอยู่แถวนี้ครับของดีอยู่มีเลยมีอยู่แถวริมทางพี่น้อง พาเดินตำรวจเลยเป็นว่าพี่น้อง ไปเจ้าหลาวจะเลี้ยวซ้ายครับ รถเยอะครับนี่ โอ้โหรถเยอะเลย ดอกไม้ดอกไม้ ดอกลั่นถมเขาเนี่ย นี่ชื่อนั่นก็ลีก็ดีลาวดีอะพี่น้อง ของดีมีอยู่ริมทางนะครับ มะม่วงกำลังดกเลย ตรงนี้เป็นสามแยกพี่น้อง ดอกไม้สวยๆอยู่แถวนี้เอง บานสะพรั่งเลยครับ ลีลาวดีสีขาวป่ะ ร้านค้าพี่น้อง ร้านค้าสามแยกเลย เดี๋ยวจะไปทางนี้ครับ สามแยก เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายพี่น้องฐานโทษครับเลี้ยวขวา ตรงนี้ก็ดอกไม้สวยๆพี่น้อง ดอกทองอุไรครับผม สวยงามเลย ตรงไปข้างหน้าจะไปเจ้าหลาวพี่น้องแต่ผมจะไปทางหลังครับ ผมไปทางนี้ น่าเป็นเขาพี่น้อง เขาคองขุดนะครับ พี่สักเกพี่น้อง สักเกสักเก ต้นใหญ่เลย ต้นงามๆเขาเนี่ย ต้นงามๆสักเกอยู่ริมทางอ่ะ โอ้โห ลูกสวยลูกงามเลย เราเดินออกพี่น้อง เดินออกไปด้วย พาพี่น้องมาดูตรงนี้พี่น้อง ดอกสวยเลยครับ เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้ สวยงามเลยนี่ ต้องเลือกหมาด้านนี้พี่น้องด้านนู้นมันหมาจะงับ น่าจะเป็นดอกอินทนินนะพี่น้อง อินทนินมณฑาสารผีพี่น้อง ตัวนี้จะดอกสวยพี่น้อง เต็มต้นเลยครับ มีเสียงเอฟเฟกต์เลยครับ มีเสียงเอฟเฟกต์โค้งๆแห้งๆขออภัยครับพี่น้อง ดอกสวยงามเลยนี่ อินทนิน กำลังออกดอกเลยโอ้โหสวยงามพี่น้อง ดูดอกไกลๆหน่อย หอมเหมือนกันนะพี่น้องนะ ดอกนี้นี่ เต็มต้นเลยครับ หักคอแหลเลยนะเอ็ม อยู่ติดริมทางครับคลองหลวงพี่น้อง ปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะครับ พามาดูวิวเท่านี้หน่อยพี่น้อง บรรยากาศดีเลยครับ มันเป็นบรรยากาศนากุ้งพี่น้อง แถวนู่นเป็นบรรยากาศนากุ้ง เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูครับ อยู่ไกลๆนู่น ตรงนี้เป็นเนินเขาพี่น้อง เป็นเนินเขาครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายเนี่ยพี่น้อง เลี้ยวซ้ายลงตาลิงไปเนี่ยครับ ก่อนไปหยุดดูบรรยากาศเท่านี้กันหน่อยพี่น้อง สูงก็เป็นเลน ฝักลิ้นฟ้าผักเหนือลิ้นฟ้าบ้านผมไฟกาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวซูมให้พี่น้องดูนะ พอได้พี่น้อง มือไม่ค่อยนิ่งนะครับขออภัยด้วย ไกลประมาณสองสามโลพี่น้องเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราไปกันต่อพี่น้อง เดี๋ยวเลี้ยวไปทางนี้ครับ มันเดินลงตลิ่งไปเนี่ยพี่น้อง เดินไปเที่ยวแถวนี้ครับ นี่มีต้นพุทราเนี่ย ออกลูกบางเป็นบางลูกพี่น้องไม่เยอะ เขาปลูกพุทราไว้ เดี๋ยวเดินลงไปแถวนี้หน่อยไม่ใช่เดินนะเดินพี่น้องเดินลงไปแถวนี้หน่อย ต้องเดินขึ้นแล้วพี่น้อง เดินทางกลับดีกว่าทางนี้เข้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปเข้าทางช่องเขาดีกว่าพี่น้อง เดี๋ยวเลี้ยวขวาเข้าทางช่องเขาดีกว่า ทางนี้ไปไม่มีทางลงพี่น้อง เดี๋ยวไปทางนี้มีทางลงครับเดี๋ยวไปทางนู่น ทางนี้แล้วก็ไปทางนู่น เดี๋ยวเข้าช่องเขาตรงนู้นครับ ไปหน้าเป็นเขาพี่น้อง เขาลูกนาทางนี้เป็นเจ้าหลาวครับ แต่ผมไปไม่ถึงครับพี่น้องเดี๋ยวจะไปเลี้ยวขวาตรงช่องเขาแหละ สายนี้รถเยอะพี่น้อง วิ่งตลอดวันนะครับ จะตรงไปจะไปเจ้าหลาวพี่น้อง ถ้าขึ้นเนินเขาเป็นจะไปเจ้าหลาวครับ เจ้าหลาวมุดดุดเป็นว่า ด้านนี้จะเป็นเขาครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเลี้ยวขวา เราจะไม่ตรงไปนะครับ ตรงไปเลยไม่ใช่โครงการของเราพี่น้อง <laughs> วันนี้มีโครงการเข้าช่องนี้ครับ รถเยอะเท่านี้พี่น้องถนนว่างต้องรีบข้ามเลยครับ ข้ามฟากมาด้านนี้เลย